เมื่อก่อนพี่เคยเชื่อว่าการที่คนคนหนึ่งจะสอบติดได้เนี่ย วันหนึ่งเนี่ย เขาจะต้องทำโจทย์เยอะมาก สี่สิบข้อ ห้าสิบข้อ หกสิบข้อคือวันหนึ่งอ่ะ จะต้องทำโจทย์เยอะมากไม่งั้นจะสอบไม่ติด ซึ่ง พี่ก็ลองทำแบบนั้นมาก่อน ผลปรากฏว่าวัน พี่ทำได้น่าจะประมาณสองวันนะแล้วก็เลิก เพราะพี่รู้สึกว่ามันเครียดมันกดดันมันไม่มีความสุขมัน คือโอ้โหมัน มันเยอะด้วยมันยากด้วยแบบ มันมันท้อมันฝืนธรรมชาติ แล้วพี่ก็ไปเข้าใจผิดว่าการที่จะจะสอบติดได้นะ มันต้องเริ่มจากการทำเยอะๆทำยากๆแล้วเดี๋ยวเรื่องง่ายๆข้อง่ายๆสิ่งง่ายๆเราจะทำได้เองแต่แม่งผิดสิ่งนั้นแม่งผิด เพราะว่าเราทำเยอะทำยาก เราจะทำได้แป๊บเดียวการที่จะสอบติดได้เนี่ย มันคือการยืนระยะไม่ใช่ทำโจทย์วันเดียวห้าสิบข้อแล้วสอบติดไม่ใช่ น้องอาจจะทำทุกวันก็ได้แต่ทำวันละข้อแบบนี้ก็สอบติดได้ มันมันคือการแบบมันคือการเดินทางไกลอ่ะมันไม่ใช่วัดกันวันสองวันอ่ะ แล้วถ้าน้องไปฝืนธรรมชาติแบบเนาะห้าสิบข้อหกสิบข้อทุกวันทุกวันแม่งเครียดตายห่า ทีนี้พี่ก็เลย เข้าใจใหม่ว่ากฎของการสอบติดจริงๆแล้วเนี่ย มันไม่ใช่ทำเยอะทำยากแล้วค่อยวกกลับมาทำง่ายแต่น้องต้องเริ่มจาก ง่ายๆก่อน ง่ายๆคือวันหนึ่งสามข้อวันหนึ่งห้าข้อเพราะว่าพอน้องเริ่มจากง่ายๆวันหนึ่งสามข้อห้าข้อเนี่ยแล้ววันถัดไปเนี่ยมันจะเริ่มมีกำลังใจแล้วอ๋อกูตั้งเป้าสามข้อเหรอเมื่อวานกูทำได้แล้วเย่ความสำเร็จกู วันนี้กูสำเร็จแล้ว พอวันถัดไปน้องก็จะมีกำลังใจงั้น กูเพิ่มสักข้อหนึ่งนะเป็นสี่ข้อกูทำได้สี่ข้อเย่มันจะมีกำลังใจไงแล้วไอ้คำว่ากำลังใจอ่ะไม่จะทำให้เราไปต่อมันมันจะเพิ่มพลังให้เราในทุกๆวัน แล้วน้องก็จะอัพจำนวนข้อได้เรื่อยได้เรื่อยได้เรื่อยแต่ คีย์สำคัญคือ เริ่มง่าย แล้วค่อยไปยากจำไว้นะเริ่มจากน้อยๆเริ่มจากง่ายๆแล้วถึงจะไปยากได้ โอเคไว้ เจอกันในคลิปต่อไปครับ